สวัสดีค่ะ โอ้โห ขุนพลพันร็อกทั้งหลายวัยทีเนี่ยมีอายุต่ำกว่า 11 ปีไหมคะ ยกมือหน่อยนี้ รู้สึกว่า 11 ปีหมดเลยใช่ไหมนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมารวมนะคะรวมขุนพลพันร็อกอีกเหมือนเดิมนะคะเมื่อกี้นี้พี่ปอนนะคะได้ไปเวทีนู้นก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ว่าเวอร์ชันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบแนวแรงๆนะคะโดยเฉพาะร็อกรุ่นใหญ่นะคะร็อก Never Die นะคะโดยเฉพาะนี่เลยค่ะ Mr.Morgan นะคะวันนี้มาออกโรงเองเอ้า เปลี่ยนตัวแล้วเหรอ
ครับ
ไม่น่าละตื่นเต้นเป็นพิเศษคนนี้นะคะไม่ใช่คนธรรมดา
ฮะ ไม่ใช่คนธรรมดา
ไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ
ถ้าไม่ใช่คนนี่แย่เลย
<laughs> เขาเป็นผู้ที่ผลักดันให้น้องๆนะคะที่เคยเล่นตามทางนะคะหรือว่าตามบนถนนอาจจะไม่มีสังกัดอาจจะไม่มีขอบเขตอยากจะมาเล่นก็มานะเป็นผู้ที่ผลักดันขึ้นมาให้อยู่บนเวทีให้เราได้มีศักดิ์ศรีของความเป็นร็อกนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เอา
คุณพี่ท่านนี้ ยาวค่ะ
อย่า วงนี้ให้เตรียมเครื่องไปก่อนแต่ยังไม่ให้เล่นนะครับเพราะว่าเล่นตอนนี้ไม่ได้
<laughs> ทำไมฮะ
เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้พูด
อ๋อใช่นะคะโดยเฉพาะนะฮะเดี๋ยวขอบอกนิดนึงว่าปีนี้เป็นปีที่ดีมาก
<laughs> นะครับ ครับ
เพราะว่าผู้นี้แหละค่ะคุณวิโรจน์ทองอ่อนนะคะอย่างที่บอกนะฮะเขาเสียงปรบมือหน่อยในคนนี้เป็นผู้ที่ผลักดันเวทีนี้นะคะให้เราเนี่ยได้แจ้งเกิดนะคะขุนพลร็อกพันใหม่นั่นเองนะคะหลังจากที่พี่ๆเขาบอกว่าเห็นสภาพน้องๆแล้วไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยนะพี่
ฟังดูแล้วมันรันทดนะ ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
อ๋อเหรอพี่เขานะคะเป็นประธานนะคะชมรมวิทยุกระจายเสียงจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ครับ
ก็เลยได้อยู่โอกาสที่ดีนะคะพอมีโอกาสปั๊บก็เลยอยากจะเปิดโอกาสให้กับน้องๆรุ่นใหม่ด้วย
ครับ
นะคะเพราะว่าแกเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อน
ฮะ
ก็
ฟังดูเหมือนผมเนี่ยได้โอกาสมาตั้งแต่เด็กอะไรประมาณนั้น
เลย <laughs> ใช่นะคะพอเห็นน้องๆแล้วเอ้ย ถ้าเราให้โอกาสน้องๆเขาเนี่ยมันจะรู้สึกดีเพราะเราเคยเป็นผ่านเวทีนั้นมาก่อน
ครับ
นะผ่านการเวลามาก่อนพอผ่านการเวลามาปั๊บแล้วเนี่ย
ปั๊บ
อะไรฮะเช็ค
ก็ไม่ได้แก่มากนะดีเจปอนพูดซะผมมันผ่านมานานมาก
เอาเหรอ
อายุรุ่นเดียวกันเนี่ยกับน้องๆเนี่ยรุ่นเดียวกันรุ่นพี่เนี่ย
จริงเหรอ รุ่นเดียวกันเมื่อสมัย35 ปีที่แล้ว <laughs> นะคะด้วยความที่ชื่นชอบเขาก็เลยนะคะไปนี่เลยไปให้ใต้โต๊ะเอ้ยไม่ใช่ไปติดต่อนะคะไปดูแลในเรื่องของเวทีนี้ไปขอทางเทศบาลนครภูเก็ตต้องขอไปถึงขอบพระคุณนะคะไปถึงท่านนายกสมใจสุวรรณสุภาวนาตบมือให้ท่านหน่อยนะคะท่านนายกสมใจของเราเขาก็บอกว่าเล็งเห็น
ครับ ครับ
นะคุณวิโรจน์มาขอทั้งทีเวทีนี้เราต้องยกให้
คืออย่างนี้นะครับเนื่องจากว่า
มีอะไรฟรีมั้งฮะ
ต้องเรียนอย่างนี้น้องๆเวทีที่เรามาเล่นวันนี้เนี่ยเครื่องเสียงเนี่ยคนที่ใส่เสื้อสีส้มเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อันนี้ก็จัดฟรีด้วย
ฮะ
ฟรี
ฟรี ทราบไหมครับว่าเครื่องเสียงเนี่ยเป็นเครื่องเสียงที่ดีที่สุดของเกาะภูเก็ต
<laughs> นั่น สาวภูเก็ตโอ้โห
ตบมือให้หน่อยเร็ว ผมจะบอกงี้ว่าผมเนี่ยเล่นดนตรีอาชีพมา20 กว่าปี
อ่ะ
ไม่เคยได้เล่นเครื่องเสียงดีๆอย่างนี้มาก่อนเลย
นั่นก็พี่
แล้วต้องบอกว่านี่
ค่ะ
หลอดไฟต่างๆที่เขาใช้ทุกวันนี้นะฮะไม่ใช่หลอดธรรมดา
มันหลอดอะไร
หลอดประหยัดไฟ
<laughs>
หลอดเหล่านี้นะครับสมัยพี่มอร์แกนเป็นเด็กไม่เคยเห็นแต่วันนี้เนี่ยนะฮะทั้งไฟทั้งแสงสีเสียงอุปกรณ์ต่างๆเป็นดิจิตอลนะท่านไปดูได้เลย
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่
เราธรรมดาไม่มีโอกาสได้เล่นนะปกติแล้วบางหลนจะให้เฉพาะมือโปรเท่านั้นเลย
ใช่
แต่วันนี้น้องๆฮะสายกีตาร์ยังเพี้ยนอยู่ก็เล่นได้
อ่าฮะ
กีตาร์ตัวใหญ่เดินแบกไม่ไหวก็ยังเล่นได้
อ่า
เล่นเพี้ยนก็เล่นได้
ค่ะ
หน้าตายนิ่งก็เล่นได้ แต่
แค่มายืนเฉยๆกีตาร์คุณก็ร้องได้อ๋อเหรอ
นี่คือโอกาสที่พี่ใหญ่ใจดีมาช่วยเรา
แน่นอน
นะครับ
ค่ะ
จะบอกอย่างนี้ครับว่าตอนพี่มอร์แกนเป็นเด็กเนี่ย
อ่า
กีตาร์ตัวหนึ่งกว่าจะหามาได้เนี่ยฮะตัวละ300
ค่ะ
บาท
โอ้โห
ยี่ห้อซูซูกิ
มันมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ซูซูกิเมโลดี้คนรุ่นผมเนี่ยผมทราบดีว่าจะเล่นอย่างเงี้ยคุณประดู่อะไรเนี่ยเมื่อกี้อุ้มลูกมาอยู่แถวนี้เนี่ยนะฮะเนี่ยคนนั้นอ่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าฮะ คนที่มีลูกอะนะ
นั่นน่ะคนนั้นน่ะคนนั้นอ่ะ
คนนี้ยังไม่มีภรรยาแค่มีลูกเฉยๆเอาค่ะ
เขาเป็นชาวร็อกเหมือนกันสมัยก่อนเล่นกีตาร์เมโลดี้ตัว 600 500 ปัจจุบันนี้น้องๆที่เล่นอยู่เนี่ยน้องคนผู้หญิงกีตาร์ตัวเป็นแสนครับ
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้โห
เอฟเฟกต์ที่ใช้เป็นล้าน
นั่น
สมัยพี่มอร์แกนนะได้เอฟเฟกต์มาตัวหนึ่งเหยียบแล้วเหยียบอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับสายเสียงแซกจดจดจีโจยิง
ทำไมฮะ ไปขโมยตู้วัดมาอีกต่างหาก
พอขึ้นมาบนเวทีนี่เพื่อนบอกไปออกไป เดี๋ยวนี้น้องๆของเราแต่ละคนเนี่ยเล่นอุปกรณ์แพงๆนะครับฝีไม้ลายมือดีๆและที่สำคัญเวทีเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มีงานแบบนี้เราไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาเล่นจริง
ใช่แล้ว
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้น้องๆที่มาเล่นแล้วให้เต็มที่นะครับอย่าเก็บไว้เนี่ยไม่รู้จะเล่นงานไหนแล้ว
อ่า นั่นน่ะสิเพราะว่าความสามารถที่ดีๆแบบนี้
ครับ
เราจะไปเล่นแค่ห้องซ้อมอย่างเดียวยังแต่จิ้งจกแหล่
แล้วต้องเรียนอย่างนี้ว่าน้องๆครับเวลาเล่นดนตรี
ค่ะ อ่าฮะ
น้องๆเวลาเล่นเนี่ยต้องไปพัฒนาด้วยนะครับไม่ใช่เล่น1
อ่า
ครั้ง 2 ครั้ง3
ค่ะ
ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งผ่านไปไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ไม่พัฒนา
อืม
สิ่งที่น้องๆต้องพัฒนามีอะไรบ้างครับ1ลีลาท่าทาง
โอ้โหต้องไงพี่ลีลา sample ลีลา
นี่
อ๋อหมายถึงว่ากีตาร์มันอย่าไปกัดกีตาร์ค่ะอันนี้เมื่อกี้เขาเรียกว่าท่าคดกีตาร์เอออ่ะสองค่ะ
ความมั่นใจครับ
มั่นใจแบบไหนฮะ
ผมแนะนำเลย
ค่ะ
อยู่ในห้องเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าแต่งตัวให้เต็มที่ไปเลยเหมือนที่เล่นคอนเสิร์ต
อ่า
แล้วฝึกครับฝึกฝึกเดิน
ฝึก นี่
คุณทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วศิลปินระดับโลกเนี่ยเขาเผากีตาร์เผากลองเผาโน่นนี่นั่นเนี่ยเพื่อเรียกบรรยากาศ
<laughs> ค่ะ อ๋อ
เขาเอาน้ำมันก๊าซมาถึงราดมือกลองแล้วเผามือกลองมาเลย
โอ้
แล้วเอากีตาร์เนี่ย
ฟัดเลยเออ
ปุ๊บ เคลี้ยงอะไรเงี้ยเอาไปถูนู่น
อ๋อ อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการเสริมสร้างบรรยากาศ
ค่ะ
เพื่อให้เราเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เข้ากันกับคนที่มาชม
แบบคือให้อารมณ์มันต่อเนื่องกัน
อ่ะดีเจปอนสมมติผมมาถึงเล่น
ค่ะ เออ ไม่ได้อารมณ์ พี่คันลิศสีดวงหรือเปล่าท่าอย่างนั้น
น่าหน่อยสิครับแล้วนั้นเวลามาเล่นอย่าอาย
ค่ะ
เวลาเล่นไงกระโดดนี่ผมไม่กล้ากระโดดเพราะกลัวมันเวทีพัง
กลัวจะเหยียบ
เขาเต็มที่นะครับเขาฝึกวิ่งบนเวทีใครรู้จักไอรอนไมเดนไหมฮะ
เออ อ๋อ รู้จักรู้จัก
ยกมือขึ้นไอรอนไมเดนรู้จักไหม
รู้เป็นหย่อมๆเขาเป็นไงฮะ
รู้จักใครรู้จักเดี๋ยวจะให้เสื้อดีไหม
ดีค่ะถอดเลยค่ะเสื้อถอดเลย
ไอรอนไมเดนนะครับเป็นอาจารย์สอนชีวประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ใช่ไหมคุณไปดูในมหาวิทยาลัยของอเมริกาครับ
ค่ะ ครับ
อายุเยอะมากแต่เวลาเล่นบนเวทีโอ้โหสุดยอดเขาวิ่งเขาเต้นบนเวที3
เป็นไง
ชั่วโมงไม่มีหยุดนะครับ
แล้วเขาก็ไปนอนซบอยู่หลังเวทีได้
เขาแข็งแรง
อ๋อ
ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าน้องๆที่เล่นดนตรีเนี่ย
พลังสูง
เราต้องออกกำลังกาย เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ครบ5
อืม ค่ะ
หมู่
ค่ะ
ดูเหมือนกับว่าแพทย์สั่งมา
รู้สึกว่าจะเป็นทางโภชนาการแล้วนะคะ
แต่ที่สำคัญก็คือว่ามีคนบอกผมว่าเอ้ย นักดนตรีเนี่ยมันชอบติดยาโน่นนี่นั่นนะ
แล้วไงคะ
ผมจะเล่าความจริงให้ฟัง
ว่า
ผมเนี่ยก็เกิดในยุคบุปผาชนเหมือนกันนะครับยุคคุณประดูคุณ
โอ้โห บอกแล้วว่าแก่จริง
ยุคนั้นเนี่ยกัญชา เฮโรอีน
ๆค่ะ
บุหรี่เหล้ายาปลาปิ้งมันเยอะมาก
ค่ะ
ฉะนั้นทุกคนที่เล่นเนี่ย มักจะมีสิ่งนี้เข้ามาแต่ต้องบอกครับพอเรามีสิ่งนี้เข้ามาเราเล่นไม่ได้ครับมันจะเมาเพียง
อืม มันจะไม่ได้แรงออกอ๋อมันจะเป็นแบบนั้น
คือมันจะไม่ใช่แล้วถามันเยอะแล้วมันไม่ได้แล้วทีนี้
อือ้หือ ค่ะ
ยุคนี้เนี่ยใครเล่นยาเสพติดแล้วมาเล่นดนตรีเนี่ยเขาไม่ต้องการ
อ่าฮะ
เหมือนยุคสมัยก่อนเนี่ยมันเขาเรียกจิมมี่เฮนดริกอะไรเงี้ยนะมันพาไปแต่พวกนี้ตายหมดนะครับ
อืม <laughs> ใช่ค่ะ
ตายด้วยยาเสพติดหมด
ถูกค่ะ
ฉะนั้นน้องๆที่มาเล่นดนตรีนะครับต้อง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ที่คุณพี่บอกว่าใครนะจิมจิมอะไรนะ
จิมมี่เฮนดริก
ตายแล้วเหรอคะ
ตายแล้ว
อันนี้แนวล็อกเหรอคะ
ร็อกครับ
ไหนในพี่บอกว่า rock never die คะ
คือ rock can never die แต่คนเล่นตายไปเพียบเลย
อ๋อ อ๋อเหรอ <laughs> ก็เห็นพี่บอกเสมอว่า rock never die เออเราก็นึกว่าร็อกไม่ตาย
ร็อกก็ไม่มีวันตายแต่คนเล่นตายและที่จะบอกว่าคนฟังพี่มอร์แกนก็ตายไปหลายคนแล้ว
อ่าค่ะอ๋อ ค่ะ ฮะ ฟัง
ยกตัวอย่างพี่เปาเนี่ยนะฮะเป็นสาวกชาวร็อกของพี่มอร์แกนฟังร็อกอยู่ดีๆโทรมาวางหูเกลี้ยงหัวใจวายตายเลย
ค่ะ อ่า นั่น
แกไม่สบายและไม่ยอมหาหมอครับ
<laughs> ไอเราก็นึกว่าฟังดนตรีเกินไป
ฉะนั้นจำไว้นะครับเราเป็นนักดนตรีคนรุ่นใหม่ยาเสพติดเราอย่าไปยุ่งเลยพี่มอร์แกนขอร้องเถอะเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดี
นะฮะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความเท่มันเกิดขึ้นจากนี่เกิดขึ้นจากที่เราเล่นได้มากกว่าผมบอกงี้ผมเล่นดนตรีมาตั้งแต่อายุจบป
นี่ ค่ะ
.6 ก็เริ่มเล่นได้นะครับก็เริ่มเล่นเนี่ยขึ้นเวทีครั้งแรกผมไม่สั่นเลยครับ
ค่ะ ทำไมฮะ
ผมมั่นใจ
นั่น
ขึ้นมาแต่ว่าต้องให้มีกีตาร์ในตัวผมด้วยนะ เพราะมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นเครื่องดนตรีที่ช่วยให้เรามีความมั่นใจ
<laughs> เออ
แต่ถ้าพอเอากีตาร์วางข้างๆผมจะ
ออกปั๊บ
มันจะยืนไม่ได้เลย
มันรู้สึกว่ามันวิววิว
มันใช่
มันต้องมีอะไรที่มาโน้มถ่วงเรา
อ้าว <laughs> แล้วจะบอกว่าดนตรีช่วยให้ผมเนี่ยเรียนจบดนตรีทำให้ผมได้เรียนมหาวิทยาลัย
ค่ะ อ่า
นะครับผมไปสอบเข้าที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่เชียงใหม่
ค่ะ
ผมไปสอบผมเมาเต็มที่ไปเลยครับปรากฏว่าวันที่สอบผมเมาอ้วกในห้องเลยครับ
ค่ะ
อาจารย์บอกโอ้คุณวิโรจน์สงสัยจะเครียดจัด
<laughs>
บอกอาจารย์ผมเครียดมากข้อสอบมันทำไม่ค่อยได้
อ่า
ที่ไหนได้ผมเมาเหล้าขาวไป
พอทำไมอ่ะพี่
ก็มันเป็นวันเกิดผมพอดี
อ๋อ
ปรากฏว่าผมก็เมาเต็มที่ครับ
ค่ะ
สุดท้ายผมสอบไม่ติด ผมก็เลยเนี่ย ไปห้องซ้อมดนตรีแล้วเขาเขียนว่ารับสมัครนักดนตรีสถาบันผมก็เลยเข้าไปสมัคร
อ่า
ไอ้ด้วยความที่ผมร้องเพลงไม่เป็นแล้วเขาก็ถามว่าคุณวิโรจน์คุณจะมาสมัครตำแหน่งอะไร
ค่ะ อือฮึ
ผมก็บอกว่า เล่นกีตาร์ครับก็เขาบอกเอ้าเล่นเลยมีนักร้องไหมผมบอกครับผมร้องเพลงไม่เป็นครับเดี๋ยวให้เพื่อนผมร้องให้ฟังแล้วผมก็เล่นเพลงนี้
ค่ะ เพลงแรกของชีวิตของ Mr.Morgan น้องๆรู้ไหมคะว่าเพลงอะไร ถ้ารู้เดี๋ยวเราแจกเสื้อหนึ่งตัว อย่าเพิ่งร้องนะขอดนตรีอย่างเดียวเสื้อหนึ่งตัวทีมงานขอเลยค่ะอยู่ตรงไหนฮะ ขอเสื้อหนึ่งตัวเลยโอเคไหม Mr.Morgan
ผมเล่นเพลงนี้จบอาจารย์งงไหนเมื่อไหร่นักร้องจะร้อง
<laughs>
ก็เป็นเพลงนี้เป็นเพลงบรรเลงครับอาจารย์ครับ
เออ
อาจารย์บอก เพลงบรรเลงเหรอ
ค่ะ
สมัยนั้นเมื่อ20 ปีที่แล้วเขาไม่รู้จักเพลงบรรเลง
เดี๋ยว มิสเตอร์มอร์แกน
ครับ
รู้สึกว่าจะมีคุณซายันเดินเข้ามาในเวทีมาดูเครื่องว่ะฮะ
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นคุณพลพันร็อก
ตบมือให้พี่สายันเจ้าของเครื่องเสียงที่ดีที่สุดในภูเก็ตครับด้านหลังเราโอ้
โอ้ย อ้าวเดี๋ยวน้องบอกว่าพี่เริ่มจะสองหัวแล้วนะ
เอ้า
ก็เมื่อกี้เห็นบอกบังหลนดีที่สุดในเกาะภูเก็ต
ผมพูดตอนไหน
<laughs> จริงป่ะเมื่อกี้พี่เขาพูดไหมคะ เห็นไหมชัดเจน
ไอ้นั้นนะพี่มอร์แกน
เอาเหรอ
ไอ้นี่พี่วิโรจน์
อ๋อ โอเค
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า
อ่า
ยุคนั้นเขาไม่รู้จักเพลงบรรเลงครับเมื่อไม่รู้จักเพลงบรรเลงเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
มันแปลกดีนะ
เออ
รับมันเข้ามาแล้วกัน ก็เลยได้เรียนครับผมได้เป็นตัวสำรองของมหาวิทยาลัยจนกระทั่งเรียนจบแล้วเข้าไปเป็น
<laughs> ค่ะ
นักดนตรีของมหาวิทยาลัยนะครับ
อ่าฮะ
และเรียนจบมา
อืม
ก็เหมือนกับเพื่อนนะแต่ถ้าไม่มีดนตรีไม่มีกีตาร์เนี่ยผมก็คง ไม่ได้เรียนหนังสือก็เพราะผมเมาเหล้าขาวอยู่นั่นเอง
ค่ะ
ฉะนั้นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าดนตรีเนี่ยไม่ใช่แค่ ผมเนี่ยสอบได้คณะดนตรีของมหาวิทยาลัยราชภัฏด้วยสมัยนั้นแต่เจ้าคุณพ่อบอกว่า
อือฮึ เจ้าเดี๋ยวเจ้าคุณพ่อ
ใช่บอกว่า
พี่สังกัดไหนคะ
อาชีพเล่นกินเต้นกินรำกินดนตรีเนี่ยหากินไม่ได้อย่าไปเรียนเลยไปเรียนศิลปะดีกว่า
ค่ะ อ่าฮะ เออ
ไปเรียนศิลปะมันจะได้ประกอบอาชีพได้สุดท้ายผมก็จบมาศิลปะก็จบ
ค่ะ อืม
แต่ก็ไม่ประกอบอาชีพเหมือนกัน
แต่ว่าดนตรีเรายังชอบอยู่แล้วอย่างนี้ Mr.Morgan มีอะไรที่อยากจะบอกน้องๆที่อาจจะ
สวัสดีครับขอเสียงตบมือให้พี่เชิญหน่อยครับเจ้าของโรงแรมข้างหลังนี่แหละครั
โอ้ อ๋อ
บนี่คนนี้เลยคนนี้เลยคนนี้ฟังเพลงร็อกนะฮะจะบอกให้ <laughs> ฟังร็อกนี่ไม่ได้ทุกคืนเลยตอนนี้ไม่ได้ฟังเพราะว่าต้องเอาลูกไปนอนตอนหัวค่ำ
เขาชอบไงฮะ
นะฮะขอบคุณด้วยนะพี่เชิญ
มานอนกลางคืนมาฟังกลางคืน
ใช่ ครับให้ลูกหลับก่อนแล้วก็มาฟังนะครับ
นะคะ ในพี่ Mr.Morgan ลองบอกให้หน่อยฟังให้ฟังหน่อยนะคะว่าบางทีน้องอาจจะมีความสิ้นหวังเนี่ยค่ะอยากจะเล่นดนตรี
ครับ อ่ะ
แต่ว่าไม่เป็นเลยอ่ะอยากจะเล่นอ่ะ
ไม่เป็นไรนี่ Mr.Morgan แนะนำอย่างนี้
ว่า
ผมเป็นเด็กบ้านนอกยากจนไม่มีเงินที่จะซื้อกีตาร์ต้องไปยืมกีตาร์ชาวบ้านมาผมเป็นคนถนัดด้านซ้ายนะครับผมมายืมกีตาร์ด้านขวามาต้องมาเปลี่ยนสายไปเล่นด้านซ้าย
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
พอเขาเอามาเอากลับผมต้องเปลี่ยนสายกลับไปให้เขา พอผมไม่ยืมมาอีกผมก็ต้องเปลี่ยนสายกลับมาอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
ยืมไปยืมมาไอ้เจ้าของกีตาร์มันบอกกูไม่ให้มึงยืมแล้วเพราะมึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสายกีตาร์กูมั่วไปแล้ว
อ๋อค่ะ
นะฮะ สุดท้ายผมต้องไปแอบซ้อมผมไปเล่นกีตาร์กับรุ่นพี่ที่เขา เล่นกัญชาสมัยก่อนนะครับเขาเรียกว่ายิงเนื้อกันเนี่ยต้องไปนั่งเฝ้าเขาแล้วไปแอบดูเขาว่าเขาจับคอร์ดอะไรเห็นเขาจับคอร์ดปั๊บก็เลยโอ้จำได้แล้วก็กลับมาจับที่บ้าน
ค่ะ อือฮึ
นั่งดมควันกัญชา จนกระทั่งเมาเข้าไปด้วยนะครับ
อืม
แต่ไม่ยอมแพ้ครับผมพยายามฝึกพอเล่นกีตาร์แม่บอกว่า ไปดูวัวบ้างนี่วัววัววัวนั้นไปทุ่งนานั้น แม่สั่งให้ไปเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่อีก
อ่าฮะ
พอจับกีตาร์ยายก็บอกว่ามึงมัวแต่เล่นกีตาร์นั่นแหละ
มัวแต่เล่นอะไรไม่รู้เออ
ปัญหาอุปสรรคเยอะครับแต่ผมเนี่ยเล่นวันละ20ชั่วโมง
ค่ะ
เวลาเพื่อนก็นอนผมไม่นอนผมเล่นทุกวันผมแอบมาตื่นมาเล่นมาอะไรเงี้ยนะฮะพอผมไปโรงเรียนกลับ4
อ่าฮะ
โมงปั๊บผมไม่เล่นกีตาร์เลยข้าวปลาผมไม่กินผมไม่สนใจแล้วพอมีพ่อสั่งให้ทำอะไรผมก็ไม่ทำเสร็จแล้วกลับมาเล่นกีตาร์อีก
อ่า
ตี 4ตี 5ผมก็ยังเล่นอยู่จนกระทั่งผมเล่นได้พอเล่นได้ก็เริ่มมีผลงานนะพ่อก็รู้สึกว่ามันเข้าท่าดีนะ
ค่ะ น่า
ก็เป็นหน้าเป็นตานะเนี่ย
เริ่มเป็นผู้เป็น คน
Thank you so much.
ไม่ <laughs>
Thank you, thank you.
เขาบอกว่าไม่ร้องซะดีกว่า
เล่าให้น้องๆฟังว่า
<laughs> ค่ะ
อย่าท้อแท้นะครับสมัยพี่มอร์แกนไม่มีอุปกรณ์ให้เล่นยังเล่นเลย
อ่า
ไม่มีเวลายังดิ้นรนเลยนะครับแล้วต้องบอกอย่างนี้เดี๋ยวนี้นะเอาพี่มอร์แกนเนี่ยบังเอิญว่าได้ไปมีลูกมาคนสองคน
ค่ะ
บังเอิญ
ตกลงมีคนหรือสองคน
สองคนเพิ่งนึกได้อีกคนนึงลืมเลย
เออ <laughs> เอาคนสุดท้องนี่ต้อง
ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้นะบอกว่าเล่นเปียโนหน่อยลูกมันไม่เล่น
อ่าฮะ ค่ะ ไม่เล่น
เล่นกีตาร์หน่อยลูกอยากได้กีตาร์เนี่ยพ่อซื้อให้ซื้อให้อยากได้เปียโนซื้อให้อยากได้ทุกอย่างซื้อให้จนกระทั่งจะเอาเขวี้ยงหัวมันอยู่แล้วมันยังไม่เล่นเลย
<laughs>
ไอ้คำว่าลูกไม้หล่นไกลต้นเนี่ยนะมัน
มันเกิดขึ้นจริงๆเออ
ไปไกลจริงๆฮะ เด็กนะฮะถ้ามันไม่ชอบมันไม่รักยุคนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีเกมไม่มีโน่นนี่นั่น
ค่ะ ใช่
เราก็จะมีเขาเรียกอะไรมีสิ่งเดียวอะ
มีสิ่งยึดเหนี่ยวอยู่ก็คือเนี่ยตัวเนี้ย
ให้จำไว้นะครับถ้าใครทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งโดยที่ไม่มีใครบังคับให้ทำเป็นเวลานานๆเกิน21วัน
ค่ะ
คุณจะทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ
21 วัน
3 สัปดาห์ครับ
โอ้โหแค่นั้นเอง
ต้องไม่มีใครบังคับนะ
ค่ะ
เช่นเล่นกีตาร์ต่อเนื่องกันโดยที่ไม่มีใครมาบังคับเราออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องไม่มีใครบังคับเราแล้วคุณจะกลายเป็นนิสัย
อ่า แสดงว่าจะเป็นสิ่งที่ปลูกฝังคุณละ
ถูกต้อง
ค่ะ
ฉะนั้นกลับไปทบทวนว่าเราทำโดยที่ไม่มีครูบาอาจารย์มาบังคับเราหรือพ่อแม่บังคับเราเกิน21วัน
เดี๋ยวใครริวรองเท้าเล่นนะ
อย่าเคลี้ยงพี่มอร์แกนนะครับนี่เอา
จะเฟี้ยงขึ้นมาข้างบนใช่ไหม ขอข้างขวาด้วยเมื่อคืนได้ข้างซ้ายแล้วค่ะ
นะครับ ให้จำไว้นะครับลองกลับไปทบทวน
ค่ะ
เมื่อเราสามารถทำอย่างนี้ได้ต่อเนื่อง 21 วัน
อ่าฮะ ค่ะ
นิสัยของเราจะเกิด
เออ
ฉะนั้นพี่มอร์แกนจะเล่นกีตาร์อย่างนี้โดยไม่มีใครบังคับ
ก็จะเกิดความรักใช่
23 ปี 24 ปี 25 ปีผ่านไปเราก็ยังเล่นทุกวันนี้ยังต้องเล่น
ค่ะ
อาจารย์ออสบอกว่าเนี่ยมาดูพี่มอร์แกนตัวอย่างสิแก่แล้วยังเล่นกีตาร์อยู่เลย
<laughs> ไอ้คำว่าแก่เนี่ยแหละนะ มันจี๊ดเหลือเกินมันจี๊ดเหลือเกิน
ไม่รู้จะพูดทำไม ฉะนั้นอย่าคิดว่าแก่แล้วไม่เล่นนะครับหรือเด็กเกินไปไม่เล่นหรือบางคนบอกว่าทำไมพี่มอร์แกนสอนกีตาร์ในรายการทีวีสอนกีตาร์ในรายการวิทยุทั้งที่เล่นก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยมีคนเล่นเก่งเยอะแยะเอ้าแล้วคนเล่นเก่งทำไมไม่มาทำ
ค่ะ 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 เออ เออใช่
ฉะนั้นผมทำได้แค่ไหนผมทำแค่นั้น
ทำไมคนเล่นเก่งไม่ถ่ายทอดให้น้องๆบ้าง
ใช่ ฝรั่งนะใน YouTube น้องๆไปดูได้เลยเขาเล่นกระจอกมากแต่เขายังออกมาสอนน่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ของเรานะครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นอย่าไปรอจนเป็นเทพเจ้าก่อนแล้วมาสอนจำไว้นะครับฉะนั้นมิสเตอร์มอร์แกนเล่นได้เท่าไหนบอกหมดแล้ว
ใช่ ค่ะ เออก็คือรู้เท่าไหนให้เท่านั้นตอนนี้น้องๆรู้สึกว่า
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
แล้วผมเอากีตาร์มาทำไมเนี่ย
แล้วจะเล่นกับเขาหรือเปล่าเนี่ย
คืนนี้นะฮะ
ไม่ได้เล่นใช่ไหม
คืนนี้มิสเตอร์มอร์แกนจะประกาศว่าใครอยากจะแจมกับมิสเตอร์มอร์แกนขึ้นมาเลยเตรียมตัวไว้ แล้วแจมกันโดยที่ไม่รู้ว่าแนวเพลงอะไรแล้วก็ เพลงอะไรด้วยฉะนั้นเตรียมตัวไว้กลองเบสกีตาร์คีย์บอร์ดหรือนักร้องนำเราจะมาแจมกันแบบ
ค่ะ
improvise
ขอเสียงปรบมือให้กับ Mr.Morgan นี่แหละค่ะคุณพลร็อกพันธุ์แท้เลยทีเดียว